สถานที่ที่มีจระเข้น้ำเค็มอาศัยอยู่มากที่สุดแห่งหนึ่ง ซึ่งในขณะที่ชายผู้นี้กำลังเย่อกับปลาตัวหนึ่ง เพื่อต้องการให้ปลาตัวนี้ขึ้นมาอยู่บนฝั่ง แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ เนื่องจากมีจระเข้น้ำเค็มผู้หิวโหยตัวหนึ่งได้รีบว่ายน้ำและวิ่งตามปลาตัวนี้ขึ้นมาบนฝั่ง จนนักตกปลาผู้นี้ต้องรีบวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต ก่อนที่จระเข้น้ำเค็มตัวนี้จะแย่งปลาตัวใหญ่ที่เขาตกได้ และจัดการกินมันต่อหน้าต่อตาของเขาแหม่ไม่อยากจะคิดเลยครับท่านผู้ชม ว่าถ้าหากนักตกปลาผู้นี้ไม่ยอมวิ่งหนีตั้งแต่แรก และยังดื้อรั้นพยายามดึงปลาตัวนี้กลับมา ตอนจบของเรื่องนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไปดูนะครับท่านผู้ชม
I hate that noise.
Daniel on a donkey. Just keep pressure, keep pressure. Run, bro. Run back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 . Oh, run, bro. Run, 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 run. Run, Daniel, run. Run. Run, Daniel. Run. Run, bro. Oh, no, he's got it. Pressure on. Keep the pressure. No! No, it's so big! It's so big, he's swallowing it!
Oh, the whole thing.
Oh, the whole thing's gone down his gob.
Oh, don't
Oh.
get back down.
Oh my God.
Oh.
Daniel, that was a beast of a fish!
That was like a 90.
Oh!
Man, you know how far I ran back? I was back there.
I know.
No! God, please, no! No! No!